สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กนะคะ อุ๊ย ยังไง วันนี้ทำไมโลกกลับด้าน ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ทำไปทุกวันทุกวันไอ้เราก็กลัวจะเบื่อกัน ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างละกัน
Hear the night storm young. Feel my soul at the
นะ มาเริ่มต้นทำเลย เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งเราจะต้องเอาออกจากแม่พิมพ์เป็นฐานไปก่อน แล้วก็เราก็จะมาใส่รอบๆฐาน เพื่อให้แบบเขาดูแล้วเฮ้ย มันน่าจะมีอะไรหรือเปล่าแน่ เห็นไหมคะ อันนี้ลายใหม่ค่ะนำเสนอลายใหม่ ใครอยาก F นะ บอกไว้เลยค่ะ เป็น Pre-order นะคะ สั่งวันนี้อีก1 เดือนถึงจะได้นะจ๊ะ เหมือนเดิมใบตองด่าง บางคนบอกว่า พี่ไม่ต้องใส่หรอกไอ้ใบตองด่างอ่ะ เพราะถึงใส่ไปก็เอาของวางไว้มันก็ทับกันหมด มันก็ด่างอยู่ในใจไงครับ เราเป็นคนทำเราก็รู้ไง เพราะว่าพี่ตุ๊กทำแบบนี้แล้วลูกค้าสั่ง พอถ้าลูกค้าสั่งจริง แล้วพี่ตุ๊กไม่ทำตามแบบตัวอย่างที่พี่ตุ๊กทำอ่ะ เป็นเราเราจะรู้สึกยังไง ใจเขาใจเราเนาะ ก็ทำไปก่อนครับ ลูกค้าเขาเห็นเขาไว้วางใจเราเขาถึงได้สั่ง เห็นไหมคะ ทุกก้อนพี่ตุ๊กก็จะคอยบอก เอ้ย อันนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ตัวไหนมีไม้จิ้มฟันเสียบก็จะบอก เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าแต่ละก้อนเนี่ยก็คือสดสดใหม่ๆสำหรับลูกค้าท่านนั้น อันนี้ลูกค้าบอกว่าพี่ตุ๊กหนูอยากได้น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีสัตว์เล็กๆน้อยๆอะค่ะพี่ตามสไตล์พี่ตุ๊กเลยจะเอาแบบไหนก็ได้บอกโอเคได้ เดี๋ยวพี่ตุ๊กทำให้เนาะ อันนี้ไปประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ประตูน้ำพระอินทร์ ก็บอกกับลูกค้าแล้วว่า ถ้าสมมติว่าที่ตรงนั้นน่ะมีรถตู้รถทัวร์จอด พี่ตุ๊กก็สามารถที่จะส่งได้ แต่ลูกค้าต้องมีเวลาในการไปรอรับเองนะคะ เพราะว่าถ้ามันถึงตรงจุดรับของแล้วไม่มีลูกค้ามารอรับเนี่ย รถเขาก็จะผ่านไปเลยนะจ๊ะ ก็จะไปถึงขนส่งเลย อย่างกรุงเทพเนี่ยก็คือหมอชิดไปเลยละจ้า เรียบร้อย สวยสดงดงาม ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมจนจบคลิป บายบาย